สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีงานศิลปะง่ายๆให้เด็กได้ทำกันนะคะ เป็นการวาดรูปผลไม้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะจำนวน 5 รูปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1นะคะ กระดาษนะคะ 2ดินสอคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาเมจิกนะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นค่ะ 3 สีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าผลไม้ต่างๆจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะเด็กๆ รูปแรกส้มนะคะ ต่อไปส้มโอค่ะ สับปะรดค่ะ แตงโมค่ะ มะพร้าวค่ะ แก้วมังกรนะคะ มังคุดค่ะ มะม่วงค่ะ และสุดท้ายองุ่นนะคะ เด็กๆได้รู้จักผลไม้ไปพอสมควรแล้วนะคะ คราวนี้ถึงการวาดผลไม้ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถวาดตามที่คุณครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ได้นะคะ หรือว่าจะคิดเองได้เลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราก็จะค่อยๆวาดนะคะลูก เมื่อวาดเสร็จเราจะระบายสีผลไม้ของเรานะคะ ให้เหมือนจริงเลยนะคะ อย่างเช่นส้มนะคะ สีส้มเราก็จะต้อง ระบายสีส้มนะคะ ส้มบางสายพันธุ์นะคะ มีสีเขียวหนูสามารถระบายได้2สีเลยค่ะ นะคะ รอสักครู่นะคะลูก คุณครูกำลังวาดผลไม้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆผลไม้ของคุณครูนะคะ คราวนี้เราจะมาลงสีกันนะคะ คราวนี้นะคะเด็กๆเราจะลงสีตามจริงเลยนะคะ ถ้าหนูเห็นผลไม้นะคะ สีอะไรหนูก็ต้องลงสีนั้นนะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าผลไม้ครูเสร็จแล้ว คุณครูจะมีสีอะไรบ้าง ส้มคุณครูสีส้มนะคะ แอปเปิ้ลสีแดงนะคะ มะม่วงสุกแล้วนะคะ สีเหลืองค่ะ แตงโมสีเขียวนะคะ และสุดท้ายองุ่นของคุณครูสีม่วงค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองนะคะ แล้วส่งในไลน์ของห้องเราเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ